I love you very much ค่ะ Love you ทุกๆท่านนะคะ และก็ขอให้รักวรุตาแต่เพียงน้อยๆ แต่ขอให้รักวรุตานานๆนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้ว มาเจอกับวรุตาในช่วงอยู่ในครัว วันนี้ เป็นวันที่แสนจะพิเศษจริงๆเลยค่ะ เป็นวันที่หนุ่มสาวหัวใจแช่มชื่น ใครอยากจะรักใครบอกรักใคร ใครชอบใครหลงรักใคร ก็วันนี้ละค่ะ เป็นวันที่จะเปิดเผยใจของตัวเองให้กับคนที่เรารักเราชอบหรือแอบรักแอบชอบก็ว่ากันไปนะคะ เป็นวันที่เปิดเผยค่ะ วันนี้วรุตาก็อยากจะมาเผยใจของตัวเองมาเผยนะคะว่าวรุตาแอบรักใครบ้าง อื้อหือ อยากใช้คำนี้มากเลยว่า I love you วรุตา love เพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมที่น่ารักของวรุตาทุกๆคนเลยค่ะ I love you very much ค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์หนึ่งปีมีวันเดียวนะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษมากๆเลยค่ะ ที่ดอกกุหลาบจะมีราคาแพงมากที่สุดในรอบปี แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ที่ชาวยุโรปเขานิยมที่จะมาให้แก่กันในวันแห่งความรักนี้ นั่นก็คือชอคโกแลตค่ะ ชอคโคแลตค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรุตาก็มีชอคโคแลตมาแจก ไม่ใช่มีแค่ถาดนี้ถาดเดียว วรุตามีอีกค่ะ ชอคโคแลต ชอคโคแลต นี่คือชอคโคแลตทั้งหมดค่ะ เคลือบด้วยชอคโคแลตจะเป็นเม็ดอัลมอนด์จะเป็นเวเฟอร์หรือจะเป็นเม็ดถั่วต่างๆนะคะ เคลือบด้วยชอคโคแลตนี่ค่ะ สิ่งนี้ที่ชาวยุโรปเขานิยมที่จะให้แก่กัน ชอคโคแลตค่ะ วันนี้วรุตาก็อิ่มอกอิ่มใจค่ะ อยากจะ มาชิมชอคโคแลตที่มีชนิดหลากหลายมากมายในยุโรปมาให้เพื่อนๆรับรู้กันนะคะว่าแต่ละอย่างแต่ละชนิดมันมีรสชาติแบบไหนแล้วก็ข้างในเขาสอดไส้ด้วยอะไรพอทานแล้วจะรู้สึกตื่นเต้นอะไรบ้าง โหวรุตาอยากจะเล่าถึงประวัติตอนที่วรุตายังเป็นวัยรุ่นนะคะ แอบหลงรักรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะ แหมหลงปลื้มหลงปลื้มไม่ใช่หลงชอบหลงปลื้ม วันวาเลนไทน์นี่แหละค่ะ อดใจไม่ไหวต้องไปแอบซื้อกุหลาบแล้วก็ฝากกับรุ่นพี่อีกคนหนึ่งไปให้ บอกไปฝากให้พี่เขาด้วยนะคะ จากหนูค่ะ โอ้ยนึกถึงวัยรุ่นตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วก็มันเป็นวัยที่เนาะ เป็นวัยที่สดใสน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากจะบอกน้องๆทุกๆคนหรือหลานๆนะคะ ถ้าเป็นวัยอยู่ในช่วงวัยรุ่นขนาดนี้ จงดื่มด่ำกับวัยที่ เปรียบเสมือนกับดอกไม้ที่กำลังจะปริบาน จงดื่มด่ำ จงให้ความสำคัญกับเวลาช่วงนี้ให้มากนะคะ เพราะว่าถ้าเราข้ามช่วงเวลานี้ไปแล้ว เวลาช่วงนี้จะขาดหายไปแล้วเราจะย้อนกลับคืนมาไม่ได้จะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ ย้ำนะคะ จงดื่มด่ำและใช้ชีวิตทุกขั้นตอนของชีวิตให้อย่างเหมาะสมและสมคุณค่ามากที่สุดค่ะ เพราะทุกย่างก้าวของชีวิตมันมีความหมายหมดเลยค่ะ ช่วงอยู่ในครัววันนี้มาแบบช็อกโกแลตล้วนๆเลยค่ะ ไหนเพื่อนอยากจะลองชิมอันไหนช่วยบอกวรุตาก่อนสิคะวรุตาจะได้มาลองชิม วันนี้เป็นวันแห่งช็อกโกแลต เป็นอะไรที่บอกว่า จะบอกว่าเป็นวันแห่งความอ้วนก็ไม่ใช่นะคะ น่าจะเรียกว่าเป็นวันแห่งความหอมหวานและก็สดชื่นมากกว่า นี่ค่ะ ช็อกโกแลต วรุตาเห็นไหมคะ ช็อกโกแลตนี้จะมีอยู่สองสีด้วยกัน นั่นก็คือสีขาว อุ้ยอุ้ยสีขาว สีขาวอยู่ไหน สีขาว แล้วก็สีดำ อันนี้ก็คือเป็นช็อกโกแลตสีดำ แล้วก็นี่คือช็อกโกแลตสีขาว เดี๋ยววรุตาวันนี้จะมาชิมช็อกโกแลต อย่ารอช้ากันอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ขอชิมก่อนอันนี้ ช็อกโกแลตสีดำที่ทุกคนก็รู้จักกันนะคะ มาชิมลูกแรกกันเลยค่ะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นแบบไหน อันนี้ช็อกโกแลตของยี่ห้อ Lindt Lindt ซึ่งเป็นของสวิตเซอร์แลนด์ เป็นที่ขึ้นชื่อเลื่องลือมาก แล้วก็ ราคาหุ้นของเขานะคะ หุ้นของ Lindt นี่นะคะ แพงมากๆ หุ้นของเขาบอกได้เลยนะคะว่าสุดยอดมาก อยากขอชิมก่อนนะคะ อือหือ อือ อือ ช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ เขาจะมีรสชาติขมนิดๆ ขมนิดๆ อื ขมแบบนี้นะคะ มันเป็นรสชาติที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากจะ อ้วนหรือกำลังจะลดความอ้วนแต่อยากทานช็อกโกแลตค่ะ และพอวรุตากัดออกไปแล้วเห็นอะไรไหมคะ เขาสอดไส้ด้วยเม็ดอัลมอนด์ค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่ามันเดลนะคะ อืม อืม เมื่อกี้ตอนที่วรุตา กัดเฉพาะช็อกโกแลตนะคะ ก็จะมีรสขมนิดๆ เพราะว่าที่นี่เขาเรียกว่าซาร์บิเตอร์ช็อกโกแลต แต่พอเมื่อกัดภาพรวมๆกันไปทั้งหมดแล้วนะคะ รสชาติก็จะกลมกล่อมมากเลยค่ะ ผสมผสานเข้ากับเม็ดอัลมอนด์ด้วยกัน สุดยอดมากๆเลยค่ะ สีน้ำตาลผ่านไปแล้ว เดี๋ยววรุตาจะมาลองทานสีขาวดูนะคะ สีขาวนี่ก็เป็นช็อกโกแลตสีขาวนะคะ อืม เขาเรียกว่า white chocolate ส่วนนี้ก็เรียกว่า black chocolate white chocolate นะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันค่ะ อืม สีขาวนี่จะหวานมากเลยค่ะ อืม วรุตาไม่แนะนำสำหรับคนที่กำลังลดความอ้วนนะคะ หวานทีเดียว และพอกัดออกมาแล้วเห็นไหมคะ แต่มีเม็ดอัลมอนด์อยู่ข้างใน เดี๋ยวลองมา กินกันไปทั้งเม็ดเลยนะคะ แล้วจะดูว่าเวลาผสมผสานกับเนื้อเม็ดอัลมอนด์แล้วจะรสชาติเป็นแบบไหน หอม หวาน อร่อย แต่ก็ยังไม่แนะนำสำหรับคนที่กำลังลดความอ้วน ถ้าอยากจะลดความอ้วนและอยากทานช็อกโกแลตวรุตาแนะนำว่าเป็น ซาร์บิเตอร์ช็อกโกแลตตัวนี้ดีกว่าค่ะ ขมนิดๆ แต่เมื่อกัดรวมกันไปแล้วกับเม็ดอัลมอนด์ บอกได้เลยนะคะว่าแบบนี้ แต่สีขาวอันนี้วรุตาไม่แนะนำสำหรับคนที่ลดความอ้วนนะคะ แต่บอกได้เลยนะคะว่าช็อกโกแลตนี้ อร่อย แล้วช็อกโกแลตใครๆก็ทราบกันนะคะว่าเขามีสรรพคุณในการลดความเครียดค่ะ ทานแล้วรู้สึกกระชุ่มกระชวยแล้วก็มีความสุขค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทานตัวนี้ดูนะคะว่ารสชาติเขาเป็นแบบไหน ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อของลินด้วยเช่นเดียวกันเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นยี่ห้อของลินไหมคะ นี่แหละค่ะ เป็นช็อกโกแลตที่ขึ้นชื่อลือชามากว่าเป็นช็อกโกแลตที่มีคุณภาพดียี่ห้อลินค่ะ ต้องแกะกระดาษก่อนนะคะ โอ้โห แกะไม่ออก แกะไม่ออก อื้อหือ แกะออกมาแล้ว น่ารักไหมคะ น่ารักไหม เดี๋ยวรุตาเรากัดเลยนะคะ อืม อืม กัดออกมาแล้วค่ะ ก็แบ่งแยกออกเป็นสองอย่างเลย อืม เป็นแบบนี้ อืม ข้างในตัวนี้เป็นเหมือนกับ ครีมนะคะ เนื้อครีมอยู่ข้างใน อือหือ พอกัดเข้าไปนะคะ เนื้อข้างในนี่นุ่มทีเดียวเลยค่ะ อืม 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 หอม หวาน ต้องเหมาะกับทานกับน้ำชา คาเฟ่หรืออะไรที่เป็นเรื่องของขมๆหรือร้อนๆนะคะ เพราะว่า มันจะช่วยลดความหวานและทำ ทำให้น่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ อื้อหือ ยี่ห้อลิน รับรองคุณภาพของช็อกโกแลตเลยค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ อื้อหือ หอมหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ มาดูในนี้กันบ้างว่าตัวไหนน่าทานบ้าง โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สำหรับช็อกโกแลตวันนี้เป็นวันพิเศษวันแห่งความรักค่ะ วรุตาขอมอบให้กับทุกๆคน แต่ก่อนจะมอบวรุตาขอชิมก่อนค่ะ เพื่อจะเลือกสรรสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ จะเอาตัวไหนดีเนาะ เอาตัวไหนดีเนาะ เอาตัว คิดแคทแล้วกันเนาะ ใครๆก็รู้จักคิดแคท นี่ยี่ห้อนี้ค่ะ เป็นช็อกโกแลต แล้วเพื่อนๆดูรูปนี้นะคะ เห็นไหมคะว่า เป็นเวเฟอร์ที่เคลือบด้วยช็อกโกแลตคิดแคท คิดแคท คิดแคท โอ้โห มา มาลองกันเลยค่ะ อย่ารอช้า มาลองช็อกโกแลต เวเฟอร์เคลือบด้วยช็อกโกแลตของยี่ห้อคิดแคทค่ะ อืม เป็นแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ สองอัน ว้าว แม้ขนาดข้างในเขายังเขียนคำว่าคิดแคทเลยนะคะ รับรองคุณภาพแล้วก็ยี่ห้อทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคิดแคทชอคโคแลตนะคะ เดี๋ยวมา ทานกันเลยค่ะ วรุตาหักเป็นสองอันแล้วนะคะ อืม ดูนะคะเพื่อนๆ อืม เป็นเหมือนดังภาพเลย อืม หวาน หอม อร่อย แต่ย้ำนะคะว่า ชอคโคแลตทุกประเภท วรุตาอยากให้ทุกคนทานคู่กับน้ำชา กาแฟ กาแฟก็ขอเป็นกาแฟดำล้วนๆ ไม่ใส่ครีม ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ เพราะว่าความหวานจากชอคโคแลตนี่ก็เพียงพอแล้วค่ะ สุดยอดมากๆเลย หรือทานคู่กับน้ำมะนาวอุ่นๆนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ สุดยอดมาก อืม คิดแคท อร่อยมากๆ อร่อยค่ะ ยี่ห้อนี้ อือหือ วันนี้เป็นวันพิเศษจริงๆค่ะ เป็นวันแห่งความรัก ชอคโคแลตที่นำมาฝากเพื่อนๆก็เป็นชอคโคแลตแห่งความสดชื่นค่ะ ทานแล้วรู้สึกอารมณ์ดี แล้วก็มีความสุขค่ะ อย่าลืมนะคะ วันนี้เป็นวันแห่งความรัก แต่วรุตาขอให้ความรักนี่คงอยู่ตลอดไป ไม่ใช่มีเฉพาะวันนี้นะคะ ความรักที่มีต่อพ่อแม่ พี่น้อง ลูกหลาน และก็คนที่อยู่ในสังคม อย่าลืม รักสิ่งแวดล้อม รักธรรมชาติด้วยกันนะคะ สิ่งที่อยู่รอบตัวของเราส่งผลต่อตัวเราเสมอค่ะ ช่วยกันรักโลก รักธรรมชาติ รักสิ่งแวดล้อม แล้วเราจะมีความสุขไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปทานชอคโคแลตต่อค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแห่งความรัก แต่อย่างไรก็อย่าลืม I love you ที่วรุตาให้กับเพื่อนๆนะคะ ขอความรักให้กับวรุตาแต่เพียงน้อยนิด แต่ขอให้รักวรุตานานๆ แค่นั้นวรุตาก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย